มาค่ะ ตอนนี้สาวนีก็เจอเห็ดแล้วนะคะ เห็ดผึ้งค่ะ สองดอก นี่ค่ะ เจอหนึ่งดอกนะคะ สองดอกอยู่ตรงนู้น นั่นค่ะ สองดอก เอ้ย สามดอกพี่น้อง เห็นบ่ พูน น้อยๆแอบหลุมไว้ ฮ่าฮ่า เจอแล้วค่ะ สามดอกค่ะ มา มาเก็บกันเลยค่ะ อืม สาวนีมากะแบบ น่าจะไม่ออกหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สาวนีก็เลยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เราเก็บไปอย่างนี้แล้วกันเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อ้ายสนิเกล ค่ะ เอาได้ ไปเก็บตรงนั้นต่อค่ะ จ้า เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดอกที่สอง อุ้ย ช้ำน้ำเท่าล่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆค่ะ พี่น้อง โอ้ย อันนี้ไปทางเสียละ เอาได้ค่ะ ไป ไปหาต่อกันพี่น้อง สิพ่ออีกวะ มาจ้า ตอนนี้พ่ออีกแล้วค่ะ พ่ออีกแล้ว สามดอก สี่ดอก กลุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย กำลังออกค่ะพี่น้อง นางกำลังออกนะคะ นี่ โอ้ย มาช้าแต่ก็มานะคะ นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกอยู่นี่จ้ะพี่น้อง หกดอก แล้วก็เจ็ดดอกอยู่พูน เจ็ดดอกค่ะ เจ็ดดอก โอ้ย มาเก็บกันเลย ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้น มาค่ะ เก็บกันเลยค่ะ พี่น้อง เก็บกันเลยค่ะ อุ้ย ตาหัก ตาหัก โอ้ย ตื่นเต้นอีหลีค่ะพี่น้อง มันแรงมากค่ะ มันแรงมาก สวีเดน ปีนี้แรงมากค่ะ ไม่ค่อยออกเลยค่ะ เห็ด นี่ค่ะ พอได้ฝนมาก็เริ่มออกตรง ช่วงเขาจะล่าสัตว์แล้วเนาะ โอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง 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 โอ้ย ข่อยสอน ขางามๆค่ะ เอ้ย ตาย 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 ดีได้กิน นึกว่าปีนี้จะไม่ได้กินแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามค่ะ ตุมุตุมิกำลังออก กำลังออกค่ะ โอ้ยข่อยตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นป้าสนิเกิลกินแล้ว ข่อยตื่นเต้นแฮง โอ้ย สวยสวยสวย พี่น้องมึงดู ขอโทษขออภัยเด้อเสาร์นี้บ่ได้เอาอันแนวตั้งกล้องมาเนาะคิดว่ามันบ่มี มาส่องเบิ่งซื่อๆนะ มีเสยไหม ว้าย ตุปุติปิ เฮ็ดแฝดตาหักเนาะอ้าย เบิ่ง ตัดขาก่อน จังค่อยไปตัดอีกอยู่บ้าน โอ้ยได้แกงแล้วได้แกงแล้วค่ะ โอ้ยตุปุตุปุ ไปไปเอาดอกนั้นต่อค่ะพี่น้อง กบหลุมแน่จักหน่อยหนึ่ง ดอกนี้ ดอกนี้ก็ไปทางอันเขาแล้วโอ้ นี่เกลกินแล้วค่ะ โอ้ย เป็นตาเอาอยู่ดอกข้างขาบนนั้น ตัดทิ้งมานี่ เอาได้คือเก่าค่ะพี่น้อง ปะไปต่อพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ปาดขางามคักงามแน่พี่น้องอีกดอก อีกหนึ่งดอก จ้ะ อีกสองดอกพี่น้องเออ วาดขา อีกจ้าพี่น้องงามคักงามแน่เอ้ยตายตายตาย อุ้ยสอนอยู่ผู้เดียว มาคนเดียวค่ะ นี่ค่ะ มาคนเดียว โอ้ยสวยมากเลย มาคนเดียวเก็บคนเดียวได้คนเดียวอุ้ยกำลังออกอีกอยู่ทางใน อันนี้ปกไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นคอยสิมาอีกอยู่ นี่ พี่น้องน้องพ่ออีกแล้วค่ะเสาร์นี้พ่ออีกแล้วเป็นกลุ่มเลย มึงดู อุ้ย โอ้ยดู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 พี่น้องพี่น้อง เป็นตาสะออนหลาย จักดอกเนาะนี่ หนึ่งดอก สองดอก โอ้ยเสาร์นี้หอบ นั่นดูเบิงเบิง ปาติโท ถ่ายรูปหน่อยจังหน่อยเด้อ ปาด เก็บค่ะนี่ ปาด โอ้ยข่อยสะออนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ พี่น้องเออ ปาดนี่ อันนั้นหัวขาดละ สงสัยสัตว์มันไม่กินเนาะ ปาดพี่น้องมูนี่ไหม เอ้ย มูนี่สุดยอดเลยค่ะ มันน่ะเสื้อเขา ไม่เชื่ออีก ตัดขาก่อน ปาติโทปาติโท ได้กินน้ำใจแล้วค่ะ ออกให้สักที โอ้สวยงามมากเลยไม่มีหนอนด้วยค่ะ จังไปเฮ็ดความสะอาดอีกเทื่ออยู่บ้านเนาะพี่น้อง ปาติโท ปาดงามคักว่ามีหนอนเลย บ้านเห็บ เห็บไต่เห็บตัวนี้มีพิษนะคะ ปานี้สามดอกนี่ ปาดงามคักพี่น้อง มึงดู เจ้าที่ก็กินละอ๋อ เต็มเป่าแล้วแม่พี่น้องเฮ็ดจังไหนนี่ โทรเอิ้นผัวซะบ่นี่ ตอนนี้เสาร์นี้ก็ได้เต็มถุงแล้วเนาะเสาร์นี้สิกลับแล้วจ้ะ บ่มีแนวใส่เบิ่งดู เต็มถุงแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีแนวใส่ค่ะ ก็สิกลับกันเนาะมื้ออื่นจังมาใหม่เนาะ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะ